พุทธธรรมแห่งการตรัสรู้ ในเช้าของวันที่ 22 พฤศจิกายน พ.ศ. 2564 ณ มหาวิชชาลัยธรรมิกราช ข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อองค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านเพื่อเฝ้าฟังธรรม เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้กราบนอบน้อมเข้าเฝ้าต่อพระพุทธองค์ท่านแล้ว จึงได้นอบน้อมเฝ้าทูลถาม พระพุทธองค์ท่านไปดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระพุทธบิดา องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเจ้าขา วันนี้ในข้อธรรมบทที่ 74 ลูกจะขอเฝ้าทูลถามถึง สภาวธรรมหนึ่งที่เกิดขึ้นระหว่างการเดินทางนะเจ้าค่ะ พระพุทธองค์เจ้าขา วันที่ลูกจาริกไปทางจังหวัดเลย ผ่านป่าในแถวนั้น ลูกได้เห็นพระธุดงค์รูปหนึ่งเดินออกจากป่ามา ซึ่งดูแล้วเป็นพระที่มีคลื่นพลังงานที่ดี เป็นพระที่ตั้งใจปฏิบัติธรรม และน่าเคารพเลื่อมใสมาก ลูกมองไป จับกระแสดีของท่านได้มาก แต่ก็ยังรู้สึกถึงคลื่นหนัก คลื่นทุกข์อีกส่วนหนึ่ง ที่ยังคงทับตัวของท่านอยู่ เป็นสภาวะแห่งความหนัก ความทุกข์ที่มีคลุมท่านอีกด้านหนึ่ง ทำให้ลูกหวนกลับมาพิจารณาว่า ตัวของลูกเองก็เช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าในสภาวะธรรมด้านหนึ่งของจิต เราได้ฝึกจนถึงซึ่งความสว่าง ความสงบและความรู้ตื่นแล้ว แต่ในขณะที่เราดำเนินไปกับโลก กับหน้าที่การงาน กับสิ่งที่เราต้องทำตามรหัสงานต่างๆนั้น เราก็มีคลื่นที่หนัก มีสิ่งที่กระทบจากกระแสของสภาวะของโลก ของสิ่งสมมุติ กระทบเข้ามาทำให้เรามีคลื่นที่หนักอยู่อีกด้านหนึ่งเช่นเดียวกัน เป็นเช่นนี้เราจะต้องทำยังไงนะ เพื่อให้จิตของเรามีสภาวะเบาสบายอยู่เสมอ อยู่ตลอด โดยไม่ต้องรับคลื่นของโลกของสังคม คลื่นของความหนักความทุกข์เหล่านี้ เราต้องทำเช่นไรดี ลูกจึงได้พิจารณาอย่างนี้ตลอดการเดินทางผ่านมา ลูกจึงจะขอเฝ้าทูลถามพระพุทธองค์ในข้อธรรมบทนี้ว่า จิตที่สามารถฝึกตนจนแยกจิตแยกกายออกจากกันได้แล้ว แต่ว่า เมื่อต้องเจอกับสภาวะภายนอกหรือสิ่งที่เราต้องทำยังคงรู้สึกว่ามันยังกระทบเราได้อยู่นั้น เราจะต้องมีการฝึกฝน และปฏิบัติต่อยอดไปยังไงบ้าง เพื่อให้จิตของเราเบาสบาย และไม่รับกระทบ จากสิ่งต่างๆกระแสต่างๆเหล่านั้น เมื่อมองไปแล้ว เบากายเบาใจ เหมือนพระอรหันต์หลายๆรูป ที่ลูกได้เคย ตรวจเช็คสภาวธรรมของท่าน ว่างกายว่างใจเบากายเบาใจ ดูท่านว่างๆเบาๆไม่มีอะไรเลย อย่างนั้นนะเจ้าค่ะ ขอพระพุทธองค์โปรดทรงเมตตา แสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟังด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
ก็ดีแล้วล่ะพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ถ้าอย่างนั้น ลูกก็จงตั้งใจฟังให้ดีนะ ฟังแล้ว ก็ค่อยๆทำความเข้าใจและพิจารณาตาม ให้รู้ตามเห็นตามลูก พระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย การที่จะประพฤติปฏิบัติจนเข้าถึงซึ่งความรู้ตื่นรู้แจ้ง แตกฉานเข้าใจในสภาวธรรมของทุกสรรพสิ่งนั้นต้องฝึกฝน มากอยู่ และต้องทำอยู่มาก ใช้เวลาอยู่มาก จึงสามารถดำเนินมาจนถึงจุดนี้ได้ ดวงจิตทั้งหลายกว่าจะเข้าถึงความพ้นทุกข์ กว่าจะรู้ว่า แยกจิตออกจากกายแยกกายออกจากจิตนั้น เป็นแบบไหนมีสภาวธรรมเป็นเช่นไรกว่าจะทำให้จิตนั้น รู้ตื่นรู้แจ้งตามความเป็นจริงเห็นทุกสรรพสิ่งเป็นธรรมดานั้น มันต้องใช้เวลา ใช้ความเพียรความพยายามอยู่มาก จึงจะเดินมาถึงจุดตรงนี้ แต่ว่านอกเหนือจากการที่เรา สามารถฝึกฝนตนจนเข้าถึงความรู้ตื่นรู้แจ้งนี้แล้ว เรายังจะต้องมีหน้าที่อีกอย่างหนึ่งก็คือ การทำให้ความรู้ตื่นรู้แจ้งของเรานั้นแข็งแกร่ง ทำให้ความรู้ตื่นรู้แจ้งของเรานั้น สามารถที่จะต้านทานต่อสิ่งกระทบได้อย่างแท้จริง เรายังต้องใช้เวลาในส่วนตรงนี้ต่อยอด ทำให้จิตอันรู้ตื่นของเราแข็งแกร่งขึ้นมา ให้ต้านทานต่อสิ่งกระทบต่างๆได้อย่างแท้จริง จึงจะใช้งานได้ และดวงจิตของลูกก็เช่นเดียวกันพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ลูกได้รับการฝึกฝน ประพฤติปฏิบัติขัดเกลาจิตของตน จนสามารถแยกจิตออกจากกายจนสามารถแยกกายออกจากจิต จนจิตนั้นรู้ตื่นเข้าใจทุกสรรพสิ่งตามความเป็นจริง จิตนั้นหลุดลอยออกจากกายจากสมมุติหยาบภายนอกทั้งหลายแล้ว จิตสว่างไสวผ่องแผ้วดีแล้ว ในสภาวธรรมแห่งจิต จนตรัสรู้ธรรมเป็นองค์พระพุทธเจ้าน้อย แต่ความเป็นองค์พระพุทธเจ้าน้อย ความรู้ตื่นรู้แจ้งของลูกนั้น ยังจะต้องได้รับการฝึกฝน ยังจะต้องได้รับการ ขัดเกลาเจรไนทดสอบ เพื่อก้าวไปสู่การเป็นองค์พระพุทธเจ้าน้อยที่แข็งแกร่ง เพื่อก้าวไปสู่ จิตที่รู้ตื่นเบิกบานสว่างไสวที่แข็งแกร่ง ที่สามารถที่จะต้านทานกับทุกสรรพสิ่งได้ ฉะนั้นพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย ย่างก้าวที่หนึ่งก็คือก้าวออกจาก การข้องเกี่ยวพัวพันของกาย ไปสู่การแยกจิตแยกกายจนรู้ตื่น ย่างก้าวที่สองก็คือ ก้าวไปอีกก้าวหนึ่งเพื่อให้ความรู้ตื่นรู้แจ้งนั้นแข็งแกร่ง ต้านทานกับคลื่น ที่กระทบเข้ามาได้อย่างแท้จริงและอยู่เหนือสิ่งเหล่านั้นได้อย่างแท้จริง การก้าวเข้าสู่การเป็นองค์พระอรหันต์ ก็คือก้าวหนึ่ง และการก้าวเข้าสู่การเป็นองค์พระอรหันต์อย่างแข็งแกร่ง ก็คืออีกย่างก้าวหนึ่ง ฉะนั้นลูกเอ๋ย จึงเป็นสภาวธรรมที่ลูกได้ถามมาว่า ในขณะที่ก็ได้แยกจิตออกไปได้เป็นอย่างดี ในขณะที่ก็รู้ตื่นรู้แจ้งอยู่ แต่เมื่อเราต้องทำกิจต่างๆที่เกี่ยวข้องด้วยสภาวะภายนอกหลายอย่าง พอทำไปทำไปเราก็เหมือนจะยังคง รับกระทบและสิ่งเหล่านั้นยังคงสามารถ ที่จะรบกวนเราได้อยู่ สภาวธรรมที่เป็นเช่นนี้ก็เพื่อการ เรียนรู้การทดสอบการสร้างภูมิต้านทานให้กับจิตของเรา ให้แกร่งขึ้นเรื่อยๆให้ดีขึ้นเรื่อยๆจนกว่าเราจะสามารถ เป็นจิตที่แข็งแกร่งในความ สว่างไสว ยังไม่มีอะไรทำให้มืดมิดได้อีกต่อไป จนกว่าเราจะเป็นพระอรหันต์ ที่แข็งแกร่ง ที่ตั้งมั่นในความรู้ตื่นแล้วอย่างแท้จริง จึงจะใช้ได้ ฉะนั้นลูกเอ๋ย การที่ลูกรู้สึกว่ายังต้องรับกระทบอยู่บ้าง นั่นก็เป็นเพราะว่า ลูกกำลังเดินทางถึงจุดที่ต้องฝึกฝนจิตของตน ให้แกร่งขึ้นเรื่อยๆเช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อย ฉะนั้นเมื่อเข้าใจถึงสภาวธรรมในจุดตรงนี้แล้ว รู้แล้วว่าตนเป็นอะไร สิ่งที่เกิดขึ้นกับตนนั้นคืออะไร ลูกได้รู้ได้เข้าใจถึงตรงนี้แล้ว ลูกก็จงฝึก ประพฤติปฏิบัติต่อไปดังข้อธรรมทั้งห้าประการ ดังต่อไปนี้เถิดพระพุทธเจ้าน้อยเอ๋ย ในประการที่หนึ่งนั้น ให้ลูกนั้น พยายามฝึกฝนตน ให้ทรงความสงบในจิตของตน ให้ทรงความสว่างไสว ในจิตของตนอยู่เสมอ และทรงอารมณ์นี้ สภาวธรรมนี้เอาไว้ ให้ตั้งมั่นให้เติม สิ่งนี้ให้ก่อเกิดให้มีให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้น ในทุกๆวันทำอยู่อย่างสม่ำเสมอ ทำอย่างนี้ ฝึกอย่างนี้ ทรงอารมณ์สภาวธรรมเช่นนี้ไว้ อยู่บ่อยๆหาจิตของตนให้เจอ ในทุกๆวันทุกๆครั้ง ที่เรานี้ระลึกถึง มองจิตของตนให้เห็นความสว่างไสว ความสงบที่ตั้งมั่นอยู่สม่ำเสมอ และทรงสภาวะอารมณ์สภาวะธรรมเช่นนี้ไว้ อยู่ตลอดอยู่เสมอและทำให้เจริญ ยิ่งยิ่งขึ้น สิ่งนี้คือสิ่งที่ลูกควรจะทำ อยู่เสมอโดยไม่ลดละ ควรที่จะทำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพื่อให้พลังของจิตลูกนั้น ทรงสภาวะแห่งความรู้ตื่น และเจริญขึ้นเจริญขึ้น พลังตรงนี้ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการค้ำหนุน และทำให้จิตของลูกแข็งแกร่งมากยิ่งยิ่งขึ้น ทำให้ลูกนั้นสามารถ ที่จะต้านทานต่อสิ่งกระทบต่างๆได้มากยิ่งยิ่งขึ้น เข้าใจโลกเข้าใจทุกสรรพสิ่งได้มากขึ้น เช่นนี้ล่ะพระพุทธเจ้าน้อย ต่อไปในประการที่สอง ให้ลูกนั้น พยายามฝึกจิตของลูก ให้ก่อเกิดพลังแห่งความรู้ตื่น อย่างผู้ที่รู้ตื่นเบิกบานอย่างแท้จริง ไม่ใช่ผู้ทรงอารมณ์ของฌานอย่างเดียว คืออารมณ์จิตที่ตั้งมั่นนั้น ต้องเป็นอารมณ์ที่ถูกต้อง คือทรงสภาวธรรมแห่งความรู้ตื่นรู้แจ้ง จนเกิดพลัง หรือว่าจิตนั้นเกิดพลังฌาน ก็ให้เป็นฌาน ของการรู้ตื่นรู้แจ้งลูก อย่าให้เป็นการหลงฌานหลงญาณ ให้เป็นจิตที่ทรงพลัง ยังรู้ตื่นรู้แจ้งเป็นพลังที่ถูกต้อง จึงจะใช้ได้จึงจะดี จึงจะช่วยลูกนั้น ให้รู้ให้เห็นให้เข้าใจทุกสรรพสิ่งตามความเป็นจริงได้ลูก คือนอกจากที่เรา มันทำจิตให้สงบแล้ว เราต้องทำจิต ให้สงบในแบบที่ถูกต้อง คือทรงสภาวะแห่งความรู้ตื่น รู้แจ้ง ไม่ใช่เข้าไปสู่ฌาน โดยที่ไม่รู้อะไรหลงฌานหลงญาณไปอย่างนั้น จะไม่ถูกต้องลูก หรือถ้าจะเอาแบบอย่างที่ถูกต้องเลยโดยไม่ผิดเพี้ยนก็คือ การทำกรรมฐานหลวงทะลวงจิตนั่นแหละลูก การทำกรรมฐานหลวงทะลวงจิต ทรงสภาวธรรมแห่ง การทะลวงจิตนั้น ซึ่งก็จะทำให้ลูก ทรงสภาวธรรมแห่งอารมณ์ที่รู้ตื่น และลูกก็ต้องใช้ ปัญญาอันรู้ตื่นของลูกนั้น ให้เป็นประโยชน์ ให้จิตของลูกนั้นตื่นรู้ รู้ตามความเป็นจริงด้วยลูก ค่อยๆฝึกค่อยๆพิจารณา เช่นนี้อย่างนี้ไปเรื่อยๆค่อยๆทำไปไม่ต้องเร่งรีบ แต่ทำอย่างสม่ำเสมอ ต่อไปในประการที่สาม ให้ลูกนั้น ฝึกที่จะรู้เท่ารู้ทันสิ่งที่กระทบเข้ามา ว่าสิ่งต่างๆที่กระทบเข้ามานั้นคืออะไร เกิดจากเหตุใด และสภาวธรรมความเป็นจริงของสิ่งที่กระทบมานั้น มีอะไรที่ซ่อนอยู่ คือให้เราหมั่นฝึกตัวของเราฝึกจิตของเรานั้น ให้รู้เท่าทันสิ่งกระทบ ให้เข้าใจเหตุและผลของสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อกระทบนั้น เมื่อรู้แจ้งเข้าใจตามความเป็นจริงแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะดำเนินไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติเอง เช่นหากกระทบมาจากวิบากกรรม เราก็ชดใช้ไปขอขมากรรมไปขออโหสิกรรมไปแผ่เมตตาจิตไป มันก็จะจบจะดับไป ถ้ากระทบจากกิเลสตัณหา ที่มีอยู่ ที่กระทบเข้ามาเพื่อทดสอบตัวของเรา ถ้าเกิดจากคลื่นสภาวธรรมแห่งกิเลสตัณหา ที่มีอยู่ในวัฏสงสารนี้และกระเพื่อมเข้ามากระทบเข้ามา เราก็จะได้รู้เท่ารู้ทันรู้ตามและจะได้ดับเหตุของมันได้เช่นนี้เป็นต้นลูก ต่อไปในประการที่สี่ ลูกควรที่จะฝึกฝนตน ให้รู้ว่า บัดนี้นั้น ตนนั้นรับกระทบมากน้อยเพียงใดรับได้มากขนาดไหนแล้ว ก็คือ สิ่งที่กระทบทดสอบนั้น กระทบเข้ามามากหรือน้อย และเราต้านทานได้มากได้น้อย หรือว่ามันครอบงำเราได้บ้างแล้วรบกวนเราได้บ้างแล้ว มากน้อยเพียงใดเช่นนี้เป็นต้น เราควรที่จะรู้ ถึงคลื่นของการกระทบจิตของเรา ถึงสิ่งที่คลุมจิตของเรา ก่อกวนจิตของเราได้บ้างนั้น ว่าเป็นแบบไหนเป็นยังไง ควรที่จะรู้เท่าทันถึงคลื่นกระแส เหล่านี้ลูก และก็จะเข้าสู่ประการที่ห้าก็คือ ลูกจะต้องหาวิธีหรือรู้วิธีในการ ที่จะชำระล้างสิ่งกระทบนั้นออกไปจากจิตของลูก ให้จิตของลูกยังคงทรงสภาวะ แห่งความสว่างความสงบตั้งมั่น ทรงพลังของจิตได้อยู่เสมอ เช่นนี้แหละลูกเอ๋ย ฝึกที่จะชำระล้าง สิ่งกระทบออกไปด้วย เพื่อเราจะได้ดำเนินความดีต่อไปทีละขั้นทีละขั้น และทุกสิ่งทุกอย่าง มันก็ต้องค่อยๆใช้เวลาค่อยเป็นค่อยไปตามเหตุตามปัจจัย แต่เราทำให้ดีทำให้ถูกต้อง ทำไปเรื่อยๆค่อยๆหล่อหลอมความดีของเราไปเรื่อยๆค่อยๆหล่อหลอมจิตของเราไปเรื่อยๆจนกว่ามันดีแล้ว และมันต้องแข็งแกร่งในความดีด้วย จนกว่ามันรู้ตื่นแล้ว มันต้องแข็งแกร่งในการรู้ตื่นนั้นด้วย จึงจะใช้ได้ เช่นนี้ลาพระพุทธเจ้าน้อยเอ่ย เมื่อลูกได้ฝึกจนถึง การเป็นผู้รู้ตื่นแล้ว ก็ควรที่จะฝึกให้เป็นผู้รู้ตื่นที่แข็งแกร่งด้วยจึงจะใช้ได้ เมื่อลูกปรารถนาจะต่อยอดความดี ในส่วนที่ทำมาแล้วให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป คือทำให้จิตแข็งแกร่ง ไม่ถูกสิ่งใดกระทบรบกวนได้อีก ลูกก็ควรที่จะฝึกจิต ให้ทรงสภาวะแห่งความสงบ สว่างให้ทรงอารมณ์นั้นไว้ และควรที่จะเป็นอารมณ์แห่งการรู้ตื่น ไม่ใช่การหลงฌานหลงญาณ ทรงอารมณ์ให้ถูกต้อง ควรที่จะฝึกรู้เท่ารู้ทันรู้ตามสิ่งกระทบด้วยเหตุด้วยผล ของสิ่งเหล่านั้น และควรที่จะมี อารมณ์ที่รู้เท่ารู้ทันสิ่งกระทบต่างๆสิ่งครอบงำต่างๆว่ามากน้อยเพียงใด กระทบได้แค่ไหน เรารับกระทบได้มากเพียงใดแล้ว และควรที่จะฝึกที่จะรู้จักที่จะสลัดสิ่งที่กระทบนั้นออกไปจากเรา เพื่อที่จะได้ทำให้จิตของเรา ได้เดินต่อไปในก้าวต่อไป เราไม่อาจปฏิเสธไม่รับกระทบได้ แต่เราย่อมสามารถฝึกจิตของตนให้แข็งแกร่ง เพื่อรองรับกระทบ และเมื่อรับกระทบแล้วก็ควรที่จะฝึก ที่จะสลัดกระทบนั้นไปเพื่อก้าวต่อไป และจิตของลูกก็จะเจริญขึ้นแข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆจนวันหนึ่ง ลูกก็จะเป็นพระอรหันต์ที่แข็งแกร่ง จนวันหนึ่งความเป็นพระพุทธเจ้าน้อยของลูก ก็จะเป็นพระพุทธเจ้าน้อยที่แข็งแกร่ง ค่อยๆฝึกไปค่อยๆทำไปนะ ชีวิตทุกชีวิตย่อมมีความละเอียดอ่อน ที่ซับซ้อนซ่อนอยู่มากมาย แต่ลูกก็สามารถทำจนรู้ตื่นและเข้าใจได้แล้ว ต่อจากนี้ไปก็เหลือเพียงแค่ การทำให้ความรู้ตื่น ของลูกนั้นเจริญขึ้น ทำให้ความรู้ตื่นของลูก แข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นแล้ว ก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายแล้ว จงตั้งใจประพฤติปฏิบัติ ตามนี้ต่อไปเถิดนะ
สาธุพระพุทธเจ้าค่ะ กราบขอบพระคุณพระพุทธองค์ ที่ทรงเมตตาแสดงธรรมนี้ ให้ลูกได้ฟังพระพุทธเจ้าค่ะ ลูกพอจะเข้าใจแล้ว พระพุทธเจ้าค่ะ ลูกจะน้อมไปฝึกฝน และประพฤติปฏิบัติตาม จะพยายามฝึกจิต ให้แข็งแกร่งตั้งมั่นยิ่งยิ่งขึ้นไป พระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ